สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขณะนี้ผมอยู่ที่ลานจอดรถวัดพราหมณี หรือวัดหลวงพ่อปากแดง อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก กำลังพาทุกท่านเดินทางไปร้านขายของฝาก ร้านสราญรมย์ขายของฝากนครนายก ที่ถนนรังสิตนครนายก ตำบลพรหมณี อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับเดี๋ยวเราดูเส้นทางการเดินทางกัน อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ เราเดินทางดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับ ออกจากวัดพราหมณี เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ โดยใช้ทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่เก้า ครับ มุ่งหน้าตรงไปทางจังหวัดนครนายก แล้วไปใช้ทางหลวงหมายเลข สามศูนย์ห้า หรือถนนรังสิตนครนายกครับ ออกจากวัดเราเลี้ยวซ้ายครับ เข้าสู่ทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่เก้า ครับ มุ่งหน้าตรงยาวไปเลยครับ เดี๋ยวไปต่อด้วยถนนรังสิตนครนายก หรือทางหลวงหมายเลข สามศูนย์ห้า ครับข้างหน้าด้านซ้ายมือตลาดโรงเกลือครับ ตลาดโรงเกลือด้านซ้ายมือเราขับตรงไปครับ ข้างหน้าแยกศิลาทองเลี้ยวซ้ายไปจังหวัดปราจีนบุรีตรงไปนครนายกเราขับตรงไปครับ ไปปราจีนบุรีเลี้ยวซ้ายครับนครนายกตรงไป แยกศิลาทอง ข้างหน้าเป็นทางแยกครับไปสระบุรีใช้ทางหลวงหมายเลขสามสามตรงไปครับ ไปกรุงเทพใช้ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์ห้าเบี่ยงซ้ายครับเราเบี่ยงซ้าย เบี่ยงออกซ้ายครับ เข้าสู่ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์ห้าหรือถนนรังสิตนครนายกครับ ขับมุ่งหน้าตรงยาวไป ข้างหน้าแยกสามสาวเลี้ยวซ้ายไปอำเภอบ้านสร้างเลี้ยวขวาไปอำเภอองครักษ์ไปรังสิตปทุมธานีกรุงเทพเลี้ยวขวาครับ เราเลี้ยวขวาครับ แยกสามสาวครับ ทางแยกสามสาวเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วขับตรงยาวไปครับ ข้างหน้าแยกสุพรรณิกา เลี้ยวขวาไปถนนเลี่ยงเมือง ไปเขื่อนขุนด่านปราการชนเลี้ยวขวา ตรงไปรังสิตปทุมธานีกรุงเทพตรงไปเราขับตรงไปครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือร้านขายของฝากร้านสลานลมครับด้านซ้ายมือข้างหน้า เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับสลานรมศูนย์รวมของฝากศูนย์อาหาร ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึง ศูนย์รวมของฝากร้านสลานรม ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ